สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ
แทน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 
วันนี้นะคะเรากลับมาเจอกันกับเสื้อทีมเท่ๆนะคะ
ใช่
มาจากพี่ๆทีมงานนะคะ meeting เขากระโจมครั้งที่หนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็ลายเสื้อเท่มากนะคะ สีสันลวดลายกราฟิกสวยมาก แล้วก็นอกจากงานเสื้อแล้วนะคะ ก็มีงานเขาเรียกว่าเป็นธงทีมด้วยค่ะ ธงทีมนะคะ เหมือนที่แอดมินกำลังชูมืออยู่ตอนนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลย เราจะชูกันอีกทีตอนที่เราถึงที่เขากระโจมกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไว้พี่ๆเดินทางไปแล้วนะคะ ซิ่งรถกันไปแล้ว ได้ได้ลุยได้บุกเบิก ได้ได้บึ้นๆกันไปนะคะ ก็ฝากเก็บภาพมาฝากด้วยนะคะว่าบรรยากาศรวมทีมตอนขึ้นเป็นยังไง เอาจริงๆตัวแอดมินเคยไปแล้วที่เขากระโจม แล้วก็เส้นทางก็โหดพอสมควร แต่ว่าตอนนั้นอะเดินไป แต่ของพี่ๆเนี่ยเอ่อทริปเขากระโจมรอบนี้จะเป็นการขับมอไซค์ไปนะคะ ก็เดี๋ยวบรรยากาศน่าจะบรรยากาศเหมือนกัน แต่ความสนุกอาจจะแตกต่างกัน ก็ยังไงขับขี่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นทริปที่สนุก แล้วก็ meeting มิตรภาพดีๆ ได้ได้กลับมาบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานรีวิวงานเสื้อกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นเสื้อเขาเรียกว่าเสื้อขับมอไซค์เสื้อขับมอไซค์
ใช่ครับ
เสื้อ moto เสื้อรถวิบาก
ใช่ฮะ
เสื้อวิบากแน่ๆ เพราะไปเขากระโจมอ่ะ คือทางอ่ะแบบแต่แต่เชื่อว่าพี่ๆเขาได้ดูรีวิวกันมาบ้างแล้ว จะมีแบบทางแยก ทางเนิน ทางชัน ทางก็สุดจริงๆค่ะ แล้วก็เอ่องานงานเสื้อเรามาดูงานเสื้อกันต่อ <laughs> งานเสื้อนะคะก็จะเป็นงานเสื้อแขนยาวคอกลมค่ะ แล้วก็จะมีพิเศษเพิ่มเติมคือจะมีการจ้ำที่แขนด้วย เดี๋ยวเราเข้ามาดูงานเสื้อกันใกล้ๆอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราขอรีวิวกับธงทีมก่อน ธงทีมนะคะที่แอดมินกำลังถือตอนนี้นะคะ ขอดูหน่อยได้ไหมครับ เอาเอาไว้ข้างหน้า เอาไว้ข้างหน้าเสื้อก็ได้
แชป
ใช่ ธงทีมนะคะจะเป็น เอ่อ จะเป็นลาย ลายเดียวกับงานเสื้อเลย ก็คือเป็นลายพรางทหารเป็นโทนสีเขียว
ใช่ครับ
เขียวเข้มเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็จบด้วยสีดำ สีสันตัดกันนะคะ แล้วก็จะมีข้อความค่ะ เขียนว่า Meeting เขากระโจมครั้งที่หนึ่ง Adventure Tour นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเขียนว่า เฮ้ย ถึงแล้วโว้ยเขากระโจม
ถึงแล้ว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 
ตรงนี้จะเป็นภาพที่ตอนที่อยู่ข้างบนจุดสูงสุดของเขากระโจม แล้วเขาก็จะมีเหมือนเป็น เป็น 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 เป็นตามภาพนั่นแหละค่ะ ก็สำหรับใครที่ไปถึงแล้วก็ลองถ่ายรูปกับบรรยากาศดูก็เหนื่อยแต่คุ้มสนุกแล้วก็คุ้มมากจริงๆนะคะ แล้วก็จะมีเห็นเยอะๆมากๆจริงๆก็คือโลโก้สปอนเซอร์ อันนี้เยอะมากนะคะ แล้วก็สวยคมชัดทุกทีมเลยทุกโลโก้เลย ก็คือน่าจะเป็นเอ่อสปอนเซอร์ เป็นทีม เป็นไรเดอร์ต่างๆ ที่เป็นมิตรภาพดีๆกัน ก็ใส่ไว้ที่ธงทีมด้วยสำหรับใครที่อยากได้ธงทีมธงแลกเปลี่ยนธงแบบนี้เรียกว่าธงอะไรนะ
อันนี้อันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ของทีมครับ
อ๋อธงทีมก็เป็นธงทีมธงกิจกรรมแบบนี้นะคะก็ติดต่อมาได้ยินดีมากๆเลยค่ะเรามีทั้งเสื้อทีมธงทีมนะคะ
ครับ
หมวกทีมจริงๆเราก็มีด้วยแต่ของพี่ๆเขาเอ่อชุดแต่งเขาเต็มอยู่แล้วหมวกความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วก็เอ่อแค่เข้าเซ็ตของพี่เขาก็สวยงามมากพอแล้วอ่ะโอเคก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเอ่องานธงทีมที่สั่งเข้ามาเรามีเชือกสองด้านให้ด้วย
สี่เลยครับสี่มุมครับ
อ๋อสี่ด้านสี่ด้าน
เอาไว้ผูกเอาไว้ผูกต้อนรับนี่ผูก
อ๋อเอาไว้ผูกนั่นเองค่ะก็เรียบร้อยค่ะเอ่อทั้งงานธงทีมและงานเสื้อเดี๋ยวเรามาดูรีวิวงานเสื้อกันต่อนะคะสำหรับงานเสื้อนะคะจะเป็นงานคอกลมค่ะแล้วก็จะมีลวดลายที่เป็นลายพรางเหมือนกันเหมือนกับธงเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันค่ะมาดูที่ตำแหน่งด้านหน้าของตัวเสื้อกันนะคะสำหรับลายเสื้อนะคะสีจริงจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะเป็นเขียวทหารเลยแล้วก็จะมีโลโก้ค่ะโลโก้ของทีมรอบนี้นะคะที่เขียนว่า Meeting เขากระโจมครั้งที่หนึ่งนะคะจะอยู่ตรงที่ตำแหน่งหน้าอกนั่นเองค่ะตอนนี้เราให้ดูสองตัวหันด้านข้างเพื่อให้เห็นแบบชัดเจนนะคะแล้วก็ความเท่อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือตรงจุดตำแหน่งตรงนี้นะคะตรงที่เป็นโอ้สีจะสว่างไปนิดนึงตรงที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนเป็นรอยขีดเขาเรียกว่าอะไรนะรอยเล็บข่วนนะคะอันนี้ก็จะเท่มากจะมีมิติของสีนะคะที่จะเป็นสีแดงแล้วก็ไล่โทนสีแบบเท่ๆนั่นเองค่ะแล้วก็จะมีข้างล่างนะคะเลื่อนลงมาจะเขียนว่าเขากระโจมนั่นเองนะคะนี่ค่ะแล้วก็จะมีรูปนะคะของพี่ๆทีมงานที่เอ่อถ่ายภาพพร้อมกับกับรูปมอไซค์นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้เสื้อทีมสวยๆแบบนี้นะคะสามารถเข้าไปดูรีวิวนะคะกับพี่ๆทีมงาน Meeting เขากระโจมได้นะคะลายเสื้อสีสันสวยมากนะคะเป็นสีทหารนั่นเองค่ะรวมไปถึงงานเย็บนะคะให้ลูกค้าสบายใจแล้วก็มั่นใจได้ว่างานเย็บคุณภาพแน่นอนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับตะเข็บของเสื้อนะคะตำแหน่งตรงนี้นะคะที่เป็นตะเข็บจะเป็นตะเข็บแบบสองชั้นนะคะแล้วก็จะงานสวยละเอียดไม่ต้องกลัวว่าตอนที่มอไซค์อาจจะมีมีคลื่นมีล้มมีคว่ำบ้างเนี่ยค่ะเสื้อไม่มีปัญหาแน่นอนตะเข็บไม่ปิ้นแน่นอนนะคะสำหรับงานเย็บตรงนี้นะคะแล้วก็เรามาดูกันต่อนะคะจะเป็นในเรื่องของแขนเสื้อนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะเรียกว่าแขนจ้ำนะคะแขนจ้ำหมายความว่าจะมีการจะมีการเย็บซ้ำนะคะเข้าที่บริเวณของข้อมือค่ะสำหรับพี่ๆขับมอไซค์นะคะพี่ๆรถวิบากทุกอย่างนะคะเขาก็จะชอบมีการจ้ำแขนตรงนี้เพื่อที่ว่าตอนที่ขับมอไซค์ค่ะเวลาลมเข้าจะได้ไม่ต้องปลิวเขาจะได้อยู่ที่บริเวณข้อมือพอดีนั่นเองนะคะก็สามารถสั่งได้ค่ะว่าอยากได้แขนปล่อยหรือว่าแขนจ้ำนะคะและก็แขนเสื้อนะคะจะมีจะมี ข้อความค่ะที่ลูกค้าสามารถเลือกใส่ได้นะคะ ชอบข้อความชอบชื่อทีมว่าอะไรสามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ อย่างของพี่ๆทีมนี้นะคะ ก็จะใส่คำว่าอ๋อ Adventure Tour ค่ะ ก็คือเป็นทริปนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังโลโก้เยอะมากนะคะ ด้านหลังสวยมาก ด้านหลังก็จะเขียนว่า Meeting เขากระโจมครั้งที่หนึ่งสำหรับทริปต่อไปทริปที่สองไว้รอติดตามกับพี่ๆอีกทีหนึ่งทริปนี้เรามาดูกันที่เขากระโจมกันก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีรูปค่ะโหอันนี้เท่มากก็คือน่าจะเป็นโลโก้เหมือนเป็นเอ่อพี่ๆมอไซค์เขาจะชอบมีกล้องที่ติดเอาไว้ที่หมวกกันน็อกอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าตอนที่เขาขับรถอะค่ะ ก็จะเห็นวิวเห็นเส้นทางเห็นการขับของเขานั่นเองนะคะ ก็จะเท่มากค่ะ และด้านหลังสุดนะคะ ที่เท่มากๆจริงๆก็คือโลโก้สปอนเซอร์นะคะ ที่มีเยอะมากนะคะ และแต่ละโลโก้ก็จะเขาก็จะเหมือนมีทีมมีทริปมีกิจกรรมของเขาเองนะคะ นี่ค่ะ เรารีวิวให้ดูทั้งหมดที่พี่ๆใส่เข้ามาในตัวเสื้อนะคะ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังรวมไปถึงแขนเสื้อนะคะ